กลายเป็นจิ๋ว
อยากซดหลายอยู่พี่น้องมันฮ้อนเบิ่ง
เอาที่ไอ้น้องแน่หมอกระบุงใหญ่
บ่เป็นหยัง บ่ลง
มักใหญ่เลย
เนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องสาวในพาแซ่บอีกแล้วจ้า วันนี้จะพาหนุ่มๆมากินแกงไก่ใส่มะฟักเด้อจ้ะพี่น้องฮ้อนๆมากินนำสาวในเด้อจ้ะพี่น้อง เอาเลย
ไก่ตีไปตีเขามีแพ้แล้วเอามากิน
บ่ได้เว้าหลายเลยค่ะ
มามามา
หิวข้าว จำน้ำก่อน
หน้าอกมาเลยอะ
อุกทอง
สาวในนั่งตรงกลางเป็นกรรมการเลยจ้ะเนาะ
โอ้ เป็นมวย
ไม่ได้บ่ได้ใส่ข้าวนั้นน้ำมันจะได้เหนียวๆเนาะคนเนาะ ไก่หยาบบ่ เป็นหยัง
ผักพี่น้อง
ค่อยนั่งแจบก่อน ฮ้อน มันยังเนาะ ฮ้อนคักเลย ไก่เป็นชิวค่ะ
กลายเป็นจิ๋ว
มันดำๆเนาะ ไก่เป็นชิว
โอ้มันโอ้ไหมโอ้โห แบบ
อยากซดหลายอยู่พี่น้องมันฮ้อนเบิ่ง หายฮ้อนสดๆ มีแกงมาไม่อันออกจากหม้อ
ยุ่งเว้ย ยุ่งหลาย
เอาผักกับหอม แซ่บ
เอาที่ไอ้น้องแน่หมอกระบุงใหญ่
บ่เป็นหยัง บ่ลง
มักใหญ่เลย
เนาะ ตัวเนี้ย เข่า
ไม่ไอ FC จริงมั้ย
อายปะ
หมอ ต้มไก่
ถ้าไปบ้านอื่นอายอดกินเลยจ้ะพี่น้อง เขากินหมด เขาบ่จงเด้ รู้จักอยู่บ่จง
อันนั้นคืออายพ่อเฒ่าดีกว่า พ่อเฒ่า
อายพ่อเฒ่า พะเทาโคอายบ่ เอามาตัว สดน้ำมันสิ
เอาไว้เอาประดำนะ
ยัง มันไว้แล้วมันยังมา
จะจ๊อกไหมเราบอก
อืม อืม
ยังมีมันบ่
จ้ะ
แมวหาตู้
มันก็กินลิ้นนะบัดเนี่ย
ข้าวเหนียวขาดตลาดพี่น้อง
อืม อืมถ่ายกู
หลังคอมก่อน
บอกว่าเพื่อนแล้วเหรอ ไก่มันยังบ่มีพวงมันพวงไข่อ่ะ
ต้นนู้น คนนี้จะไม่กินจนกิน
ไก่ตัวผู้มีไข่บ่
ไก่ตัวผู้มีไข่
นี่
เนี่ย
มีไข่หลังมัน
อืม คือก็ตอบเต็มนี่แหละ
มาไข่หลังมัน แบบว่า
เข้าขาดตลาด ผักอันนี้บ่ได้ใส่ดอกเนาะมาโชว์ซื่อ บ่แม่นแนวเลยนะอันนี้ต้มชั่ว ไก่คือหอม
เกลืออยู่หอม
อืม ตอกไก่เนาะ
เออเกลือได้
หน้าเราบ่ได้กินก็ จดจด
อันนี้ใครมา
ตูด
ตอนลำพังเริ่มมา
เพื่อทำมาใกล้
ตูดไก่
เอาปีกมันได้จ้ะ
นะ ค่ากะ บ่ค่อยเปื่อยปานใดเนาะ เห็นปะ ทางไก่ลาดเยอะไก่ขั้นเยอะเปื่อยแล้ว
กินเหนียว
ไก่ลาดกับไก่บ้านน่ะเขาเอิ้นเนาะบ้านเขาเอาไก่ลาด ยังบ่เคยกินไก่ดำๆอ่ะนะ
ไก่อย่าหวังนะ
อืม
มาฟัง ได้ชอบปุ๋ย แต่พออยู่เฮวแล้ว
แล้วว่างลูก
ได้น้ำน้ำน้ำ
เอาไปร้านที่เหรอ นะครับผมเขาเพิ่งตังค์เลย
หาไปกินได้
เอาไปทำฟันเหรอ ฟันห่าง
ทำฟัน ครับ
คือคนละแนว
เอาภาพสุดยอดเลยพี่น้อง
เอาไหม
เดี๋ยวนุ่ม
กินมาพี่น้อง
หมด
กินเดียวกินเดียว
จำมัน
เห็นว่าบวงนี้เนี่ยเขาก็ชดท่านมาพ่อนนี้ด้วยจ้ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดเห็นก็
ตั้งแต่สามพี่น้อง
ชดท่านอยู่กินแต่ท่านอยู่
อย่าเอาเบื้องขวาไปนั่นตังไปไหน
บางคนก็ถามว่าจะกินท่านมาพ่อนเหรอท่าน ท่านอยู่ เนาะ
เอาเลย
เนี่ย
มันเหมือนกัน
จุดบางไผ่ก็
เออ
เอาเลย
อยู่เมืองไทย นั่งนั่งเด็ก
เอาสามบวงแล้วนะ
เห็นสวรรค์มันน้ำ
<laughs> ก็เคยเห็น
อ้าวมันนอนนี่ได้เห็นสวรรค์ป้าหึง
มันฮ้อนเนาะ
สวรรค์อยู่ทางไหนปักติดมันออก
น่าเกลียดมากเลยเนาะ
อย่ายิ้มนะ
เกลียดยังไงอ่ะทำไมเกลียดอ่ะ
อ้าวพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เหลือแต่น้ำกับเครื่องเทศเนี่ยนิดหน่อยอ่ะถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวในเด้อจ้ะพี่น้องอ่ะกลับเข้ามาสวัสดีค่ะ